เอากลับนำ
จะมาเขียนยังไง
นี่หน้าบ้าน
เพชรจ๋า พี่เพชรมา พี่มาร์ทขอหน่อยเร็วลูก อ่ะ ขอหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ที่เขากระทะ เอาไหม ดึง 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 ไป ไปซ้าย ดึงว่าไป
ดึงขึ้น ดึงขึ้น เออ ดึงขึ้น
อ่ะ พี่เพชรนั่งก่อน พี่เพชรนั่งก่อน
ขึ้น
<laughs> ไอตัวบ่มีแฮงลากน้อง
เออ
อ่ะ พี่พลอยมาเร็ว มาเร็ว พี่พลอย กิน กินดิ เอาไปให้คุณยายกินรถแม่ บอกว่าให้ลดเขาลดอาหารแน่
นี่แบบกินข้าวคาบเดียวกิน
กินข้าวคาบเดียว 5 ทุ่ม
จะว่ากินปลามาแล้ว
ตากทอด อ่ะ พี่เพชรนั่งลงก่อนลูก นั่งลงก่อน อะไรคะ
เอาไปใช้แป๊บ เอาไปให้แม่อยากหายแม่
โอ๊ะ จ๋า ป้าหนูสามารถจะเฮ็ดเป็น
อันนี้ก็มี
มีอยู่ตลาดตัดออกแล้ว อันนี้บ้านเนี่ยตัดออกอีก
เหลือแค่ต้น
เหลืออยู่ต้น เหลืออยู่ต้น
เอามาให้เนี่ยเราไปทำ
อันเพิ่นกำลังแต่งของให้กันค่ะพี่น้อง พาแม่แตนมาตั้งแต่เที่ยง
เออ บางทีก็ทำไม่ได้เลย
เจ้าเอาวะ
เพิ่นหลังจากเพิ่นตรวจแล้วแล้ว 11 โมงไปหาหลานเพิ่นว่า ก็เลยพาเลยมา
โอ้ย น้ำ น้ำ ลูกน้ำ น้ำ น้ำ โอ้ เรียกมือยาย เรียกมือท่าน นี่
พี่พลอย พี่เพชร พี่เพชร Baby shark จึ๊ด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  Baby shark จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด โอ้ย น้องข่อย
พ่อกันลูก
วันนี้มามิสยูจ้า
พี่ทุกแกนข้าวแกง
เออ ต้องไว้ ทุกนี่ก็มี พอได้กิน
มีใครจำได้ไหมคะว่าคนนี้คือใคร
น้ำมือมันสิแก่อย่างเดียว
อันบัดยามพ่อสิจอดให้ซื้อถ้าแทน โอ้ ไปโลด